ดีครับพี่น้องครับ นี่เราก็ถึงเวลาบดเรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับ เครื่องขัดถ่านของใหม่ของเรานะครับ นี่ ยาวเป็นคืบเป็นวาแล้วครับ ตอนนี้กำลังทดสอบสูตรนะครับ ตั้งแต่เช้าแล้ว หลายสูตรเหมือนกันนะครับ แต่เครื่องแจ๋วครับนี่ครับ ยาวยืดเลยครับเนี่ย พอดีพอดีกับโต๊ะพอดีเลยครับ ยาวเลยครับ ตัดเป็นท่อนๆๆ อันนี้มีรูนี่ แต่มีรอยแตกเยอะนิดนึงครับ เห็นว่าจะมีรอยแตก มันน่าจะเป็นที่เพราะแป้งน้ำนะครับ นะ เราก็จะศึกษาเรียนรู้กันไปเรื่อยๆครับ ต้องสอบถามอาจารย์ต่างๆ ที่เขาทำถ่านขายนะ ของเราการเรียนรู้ครับ ก็พัฒนาต่อไป ก็ขอขอบคุณน้องนายหานซิ่งของเรานะครับ ที่ผลิตเครื่องอัดถ่านให้เรานะครับ ขอขอบคุณจริงๆ ครับ ครับ นี่เห็นไหมฮะ ถ่าน ปริมาณถ่านที่เราจะทำการอัดครับ อีกเยอะมากมายครับ ทั้งปีจะหมดหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลยครับ เพราะถ่านกะลาบ้านเราเยอะครับ โดยเฉพาะขอบคุณพี่น้องชาวตลาดบ่อไร่ของเรานะครับ ที่ให้การสนับสนุนถ่านมาให้ทางหน่วยได้จะทำถ่านอัดแท่งนะครับ หรือใครสนใจถ่านนี่ก็มีนะครับ นี่ถ่านเป็นก้อนฮะ เป็นเกล็ดเป็นก้อนนะครับ ก็สามารถซื้อได้นะครับ ที่ร้านน้องอันนะครับ แต่ส่วนตรงนี้กำลังหาค้นวิธีศึกษาก่อนนะครับ จะทำให้มันเนียนกว่านี้ครับ เนี่ย นี่นะครับ ให้มันเนียนให้มันสวยกว่านี้นะครับ นะฮะ ถ้าผู้ใดสนใจก็สามารถมาศึกษาดูงานได้ครับ ที่หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 14 ครับ โดยกับผมภานุพงศ์ ทะตัน หรือภานุพงศ์ที่รักใน Facebook นะครับ หรือทุกท่านจะดูใน YouTube ก็ได้นะครับ พี่น้องครับ ครับ สวัสดีครับ